วันที่ 5 มาแล้ว ทริปนี้ยังไม่จบจ้ะทุกคน วันนี้เนี่ยเราไม่ได้มีเรียนแต่ว่าเราจะไปกันที่บ้านอาจารย์ ซึ่งอยู่นอกเมือง แล้วเราก็จะเอางานที่พวกเราปั้นเนี่ยไปเผากันที่นู่นพิเศษของวันนี้ก็คือมันเป็นการเผาแบบโบราณ
ที่
ก็คือเราใช้ฟืนในการเผา และที่พิเศษยิ่งไปกว่านั้นก็คือ มันจะมีพิธีการเปิด เขาว่ากันว่ามันเป็นพิธีกรรมที่เขาทำมาตั้งแต่บรรพบุรุษก่อนที่จะแบบจุดไฟเผางานอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งการเผาในครั้งเนี้ยมันจะใช้เวลาทั้งหมด 3 วันในการเผาก่อนที่เราจะเปิดเตาออกมา แล้วผลงานก็จะเสร็จเรียบร้อย
แต่ด้วยความที่กระบวนการมันเยอะมากเลยใช่ไหม เราก็เลยต้องอยู่ที่นี่กันทั้งวัน มันมีช่วงเวลาที่เราว่าง ก็เลยมีเพื่อนเนี่ยเอาอูโน่ออกมาเล่น ก็นั่งเล่นไพ่รอ แล้วก็เดินดูรอบๆบ้าน
จนพระอาทิตย์ตกแล้วเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถปิดเตาได้กระบวนการมันค่อนข้างเยอะ แต่ว่าอาหารเสร็จแล้วดังนั้นเราก็เลยจะมากินข้าวกันก่อน และนี่คือเมนูทั้งหมดเป็นสิบๆอย่างอะทุกคน คือมันอร่อยมากแล้วที่พิเศษมันมีอยู่จานหนึ่งคือทำมาจากเนื้อเต่า ซึ่งไม่รู้จานไหนเหมือนกัน ก็กินเสร็จแล้วก็ลองเกะต่อจ้ะก็ร้องเพลงแม่กาไป สนุกสนานมาแล้วเวลาที่รอคอยก็คือการปิดเตาแล้วก็ทำพิธีใช่ปะนี่ก็คือพิธี ซึ่งก็คือมีการจุดฟงจุดไฟอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต่อคิวแต่ละคนก็เอากระดาษเหมือนแบบเป็นเชื้อเพลิงแล้วก็เอาไปใส่ในเตา แล้วก็มาดูพลุส่งท้าย ซึ่งจริงๆแล้วอันเนี้ยมันค่อนข้างจะพิเศษ เพราะว่าปกติเขาจะไม่จุดพลุกัน แต่ว่าเราว่าครั้งนี้มันเป็นเหมือนการเฉลิมฉลองเล็กๆในชาวเราอะไรอย่างเงี้ย เขา welcome พวกเราจริงๆ ดีมากกว่าจะได้กลับก็ 3-4 ทุ่มมั้งถ้าจำไม่ผิด จากค่ำคืนที่แสนยาวนานเริ่มต้นเช้าวันใหม่ แต่วันนี้เราไปที่ตลาดเช้าของเมืองกัน มันเหมือนเมืองไทยเลย แต่ก็ไปเจอร้านอาหารเช้าที่เขาเปิดมันอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้คือจิ้มจิ้มมาได้ข้างในเป็นข้าวก็อร่อยดี เช้านี้เริ่มต้นคลาสด้วยคลาสปั้นดินแบบใช้มือ เราจะใช้นิ้วมือเนี่ยในการบีบดินเป็นรูปทรงต่างๆ ขึ้นรูปตามอิสระ แต่ว่าอาจารย์ก็วันนี้ให้ทำเป็นรูปหมา แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เลือกเอาว่าเราอยากทำเป็นสัตว์อะไร
เริ่มต้นคลาสด้วยการ
แนะนำอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็แบ่งดินให้ดูว่าในการทำหมาหนึ่งตัวเนี่ยเราจะต้องแบ่งดินเป็นส่วนลำตัวส่วนหูส่วนหางอะไรเงี้ยมันจะง่ายต่อการปั้น แล้วก็สาธิตให้พวกเราดูตั้งแต่ต้นจนจบก่อนที่จะแบ่งดินให้พวกเราแยกย้ายไปทำเป็นของตัวเอง
เหนื่อยแล้วพอเถอะจะไปหากาแฟกิน หลังจากที่ได้กาแฟกินเนี่ย เราก็ไปรวมตัวกันอยู่ที่ร้านขายของฝากใกล้ๆกับโรงเรียนที่จะมีสแตมป์สัญลักษณ์ของเมืองต่างๆ มันน่ารักมาก คือแบบแล้วก็มีโปสการ์ดขาย มีของกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ย แล้วสิ่งที่ทุกคนแทบจะ 80% ของกลุ่มมีเหมือนกันคือเหมือนเป็นสมุด journal ทุกคนแบบพกมา เป็นแบบบันทึกต่างๆใดๆ แล้วก็เอาเล่มนั้นนั่นแหละมาสแตมป์ลายแต่ละอันน่ารักมาก แล้วแบบประทับใจชอบ happy
กลับมาที่โรงเรียนเรามีคลาส paint ดอกไม้ ซึ่งเป็นแบบโบราณ เขาจะสาธิตการ paint ก็มีการสอนลอกลายด้วย ซึ่งแบบสวยมาก ทำมือล้วนแบบเก่งมาก ชอบสวยเลิศ คลาสสุดท้ายของวันนี้แล้วเป็นคลาส painting รอบนี้ก็จะเป็นการ lecture อาจารย์คนนี้เก่งมาก สไลด์ที่อาจารย์มาให้ดูวันเนี้ยคือมันทำให้เราได้เห็นว่างาน ceramic ในยุค modern มันสามารถ adapt ให้เป็นผลงานที่มันมีความเข้าถึงของคนรุ่นใหม่ได้มากๆเลย ซึ่งแบบเอ้ยมันสวยมาก มีการใช้ shape ที่ไม่ดูเป็นโบราณเกินไป เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นผลงานที่สวยมาก ส่วนอาจารย์ก็ paint รูปนกกระเรียนให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบ ตอนจบคือสวยมากๆ อันนั้นคือ paint สดๆอีกแล้ว